บทสวดคาถายันทุนสวดบูชาให้พ้นจากภัยพิบัติทั้งปวงอนุภาพเพื่อแก้ลางร้ายเหตุร้ายฝันร้ายทำลายสิ่งอัปมงคลที่จะเข้ามาในชีวิตให้หายสิน้นหรือหากใครที่สวดอยู่เป็นประจำทั้งตื่นนอนและก่อนนอนจะเกิดมงคลแก่ตนเองคาถาว่าดังนี้ยันทุนนิมิตตังอวะมังคะ ลันจะโยจามนาโปสกุัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปีนังอกันตังพุทานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวะมังคะลันจะโยจามนาโปสกุัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปีนังอกันตังธรรมานุภาเวนะ วินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะลันจะโยจามนาปโปสกุนัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุป,ปินังอกันตังสังคานุภาเวนะวินาสเมนตุ